เราเป็นชาวพุทธ เป็นพุทธศาสนิกชน เราควรที่จะตั้งตนอยู่ในคุณธรรม เสียสละรักษาใจของตนให้ดีงาม ไม่ประมาทในชีวิต สัพพปาปัสสะกรณัง กุศลสูปสัมปทา สจิตตปโยปทปนัง เอตังพุทธานาสาสนัง คำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้คือ หนึ่ง ละความชั่ว สอง ทำความดี สาม ทำใจของตนให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมองใจ ละเว้นจากสิ่งที่เป็นอกุศลทั้งปวง ไม่เบียดเบียนชีวิตซึ่งกันและกัน ไม่เบียดเบียนทรัพย์สินซึ่งกันและกัน ไม่เบียดเบียนคู่ครองซึ่งกันและกัน ไม่กล่าวร้าย ไม่ประณาม ไม่เหยียดหยาม ไม่ดูถูก ไม่เสพของมึนเมา อันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเสียสติในปีนี้ มีโรคระบาดที่ชื่อว่าโควิด สิบเก้า ทำให้ประชาชนทั้งหลายเดือดร้อน ขอท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ในช่วงเข้าพรรษานี้ ขอให้ท่านพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บทุกคนทุกท่านเทอญ